สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆ วันนี้มาเที่ยวป่าเที่ยวเขากันอีกครับ อันนี้คือดอกว่านช้างผสมโขงครับ นี่ก็แทงก้านช่อขึ้นมา ใบแห้งหลุดร่วงหมดแล้วครับ บางคนเขาก็เรียก ว่านพญาเทครัว แต่ก็มี บางกลุ่มเรียกกันว่า กล้วยไม้ดิน อันนี้กลีบเลี้ยงหรือว่ากลีบรองจะมีลักษณะสีเหลืองอมเขียว ส่วนกลีบด้านในเป็นสีม่วงอมชมพู ดอกเล็กมากครับ นี่ผมถ่ายแบบ ระยะใกล้ชิดเลยครับ คนในสมัยก่อนก็จะนิยม ผู้ชายชาตรีนะครับ จะนิยมนำหัวว่านช้างผสมโขงเนี่ยเอาไป ตากแดดให้แห้ง แล้วเวลาเดินทางไปไหนมาไหนก็พกติดตัวไปด้วย ก็จะ เป็นที่เมตตา เป็นที่รักใคร่ของผู้ที่ได้พบได้เห็น คือจะไม่มีคนเกลียดนะครับ แล้วก็บางคนก็เอาไปปลูกเสี่ยงทาย ปลูกหน้าบ้านหน้าร้านค้า ถ้าออกหัวออกกอมางอกงามอุดมสมบูรณ์ก็ บ้านนั้นก็จะ คือรุ่งเรืองขึ้น ถ้ายิ่งออกดอกแบบนี้ด้วยก็ แสดงว่าจะมีโชคมีลาภครับ อันนี้เพียงแต่เป็นเล่าๆกันมานะครับ หัวหนึ่งหัวหนึ่งก็จะแทงก้านขึ้นมา สี่ก้านห้าก้านหกก้าน ที่เขาก็กำลังแทงก้านใหม่ขึ้นมาด้วย ก็เป็นว่านในทางเมตตามหานิยมครับ ช้างผสมโขง ชนิดชนิดนี้เป็นชนิดตัวผู้ครับ เป็นที่นิยมกันครับ ครับก็นำมาแบ่งปันนำมาฝากให้เพื่อนๆพี่ๆน้องๆที่ชื่นชอบเกี่ยวกับเรื่องราวของป่า ต้นไม้ป่า ได้ดูได้ชมกันครับ ว่านช้างผสมโขลงหรือว่า พญาเทครัวหรือว่าบางคนเรียกว่ากล้วยไม้ดิน ครับก็ขอจบคลิปแต่เพียงแค่นี้นะครับ สวัสดีครับ